สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกันกับเจ๊เจี๊ยบเทยเฒ่าอีกแล้วค่ะ พี่น้องเอ๋ยตื่นขึ้นมานางก็ได้เวียกได้การเด้ออย่าว่านางฟ้าบ่ได้เวียกเด้อค่ะ เนาะนางเจ็ด บ่วงให้ป้าบัวอยู่ไว้ๆเด้อพุ่นน่ะ ว่าสิกินแต่ข้าวอย่างเดียวบ่แม่นเด้ท้องฟ้าเนาะ
เออ
เวียกก็เฮ็ดอยู่ได้เนาะ เออ
ชอนกัน
อิหยังสอดกันนะ เสื้อ
อืม
ว้าเสื้อแค่สารทอดเสื้อแค่สารบ่ ทอดกับตัวไหน ใส่ เออ
หนาว
หนาวเฮ้ย อ่ะเช็ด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  มันคือดูคือมันบ้ามือนี่เหรอ
อืม
จะให้ติบอยู่ตัวนี้เนาะ
ฮะ
จะให้ติบอยู่ตัวนี้เนาะ
อืม
อ่ะบ่ติบนะ
เอา
เอาจักบาท ห้าบาท เอาบาทซ้ายบาทขวา บาทซ้ายบ่มันเจ็บบ่เจ็บมา
ตื่นมือ
ตื่น โอ้ยเป็นหวัดเลย
วัด
อืมเป็นหวัด โอ้ย ยายก็ตัดแก้วหัวข้ามาแล้วจักเทื่อ
ตัดเจียวหัวข้า เฮ็ดเจียวเหนียวกิน
โอ้เจ็ดค่ะเจ็ดค่ะ เช็ดสะอาดสะอาดเด้อ แม่นเช็ดรวบๆเด้อเออเขามากินก๋วยเตี๋ยวมันบ่สะอาดเขาพ้องปลาบัวเด้อ
เออ
ปลาบัวจ้างหรือหรือเฮ้ยนั่นนี่นะ
ว่าพาไปบุญ
ไปบุญ
โอ้เขาสิพาไปบุญก็เลยเช็ดให้ข้าวบ่
เออ
ปกตินางก็สิเช็ดของนางอยู่แล้วค่ะ
สบายดีพี่น้อง
งานของนางก็
เอาไปบุญค่ะ จะไปขี่สไลเดอร์
ชื่อ
อ่า
โอ้ยสิขึ้นน้ำข้าวได้อยู่บ่
ชื่อ ชื่อนมเอา
จะไปซื้อนมเอา
โอ้ยบ่ยอมขึ้นสไลเดอร์บ่ได้ได้ป้าบัวว่าคันไปต้องกินขึ้นสไลเดอร์ได้
บัวตกบ่บัว
ว่าก็โตกันแล้วไปบ่
ส่งขี่ส่งขี่รถ
เอาก็ต้องขี่น้ำกันกับโชคเหรอวะ จันบ่ให้ไป
อ่า
คันไปบ่ขี่
ไอ้โจกมาชวนแต่เช้าพูนมืออื่นในบุญ
เออ ไปบ่
บุญบ้านนะคำ
เอาขึ้นเบิ่งก่อนบัด
คือชุด
ขึ้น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 สิไปหรือบ่ไป
ไป
ไป
อืม
ขึ้นสไลเดอร์นะ โอเค โอเคบ่
เออ
แม่นยังเนาะบัดนี้ นางย่านสไลเดอร์นางบ่กล้าขึ้นสไลเดอร์
ย่ามันโยกเยกโยกเยกเด้
มันโยกเยกโยกเยกรักย่าน
ทรงโตก็ได้เลย
ย่านบ่ย่านหยังย่านสไลเดอร์บ่
เออ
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 โดย
บ่ปฏิเสธได้โดยไปสิเออ
โดยแต่ว่า มันย่านแล้วก็บ่ได้ไปแต่ว่า ไปบุญนะ
ไป
ไปซื้อนมเมา
แน่ ไปนะจ๊ะ ไปบ่ได้ขึ้นสไลเดอร์
ไปปลาโป้งบ่
ฮะ
ปลาโป้งได้บ่อยบ่
ถ้าไอ้บอยก่อน
เออ
ถ่ายบ่อยก่อนให้บ่อยพาไปบ่
เออ
ถ้าสิพาไปบ่ดอก
เล่น
<laughs> พ่อบัวนะ ไปไป อาบ้านนั่นไหนก็
เช็ดร่วงก่อน
ติดบ่วงก่อน <laughs> หวีผมเปิดงามแต่ว่ามื้อนี้เหรอผู้ใดหวีให้
หาวิ
หาหวีเองบ่
เออ
อือจักหวีนะกว่า มันสิปาให้มันยึงอยู่ เป็นผู้สาวเลยสิบ่รู้จักหวีผมอยู่ จุกมาเมื่อไรจุกนะ
ที่สิบสอง
ที่ทอง
ฮะ
ทอง
ยังสองนั่น
สองบ่
ที่ทอง
ฮะ
จุกขี้ทอง
เอาเว้าดีๆ
หัว
สอง
<laughs> เอียก็ พอไม่ บ่ได้ยินนี่
เก็บพวงก่อน
เอาถามดีๆนะ วันที่เท่าไหร่ก็
ทอง
สองก็ได้มื้อนี้วันที่เจ็ดที่แปดแล้ว เว้าดีๆนางเว้าใส่เทื่อละกำ สิบสองน่ะบ่ได้ได้แต่สอง
เบิดแล้ว
เบิดแล้วบ่ เบิดแล้วเห็นได้ป่ะนี่ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวจะเอาไปไว้เออ
นั่งเว่ากับป้ากับลุงมาแล้ว
เออ ป้าไปใส่ นะเข้ามาใกล้ๆ เออมามาแอคชั่นสิกันไผสิงามมา
ฟองวะ
มา
อืม
ไอ้หันหลัง
อืม
หันหลังใส่กันเออมาแอคชั่น เอาเอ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 า ท่าเซ็กซี่ให้ได้ท่าเซ็กซี่
นี่
<laughs> ท่าเซ็กซี่เลยนะอ่ะ โอ้ยเซ็กซี่สุดเลยบ่
<laughs>
เออ เป็นวัดเด้
มันจางอยู่
อันนี้เนี่ยอ่ะอ่ะ เจอเจอ โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเสือก็งามงามปลามาหายเสือนะ
เทียบ
อันนี้เสือเจี๊ยบหายบ่
เออ
ใส่เสือจุกหายนะบ่มีซ้ำบ่
งาน
เออมีอยู่แม่นบ่โอ้ยว่าเสือสิใส่ไปบุญคืออันนั้นบ่แล้วคือดำบ่แล้วซะ
บัวบ่ดำดอก
ดำมาแล้วเฮ้ยดำบ่เลยนี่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 เป็นแล้วจะให้มันดำแล้วล่ะ
นี่นี่นี่นุ่งไรนี่
โอ้ยอันนั้นแห้งก็แค่
บ่ดำบ่
ใส่เบิ่งโอ้ยเสือสายเดียวน่ะ
อืม
โอ้ยสาวใส่เสือสายเดียวไปอุบุไปบุญบ่
อืม
โอ้ยเขาสิไล่ปั๊มเอา
นี่นี่
เออใส่สายเดียวไปที่เขาสิไล่ปั๊ม
นี่นี่
เออใส่ตัวนี้แล้วย่านนี่บ่เขาไล่ปั๊มนะ
ด่าน
ย่าน
แล้วแล้วบัว
แล้วล่ะบ่
อย่าไปย่านนะเห็นบอกภาษีเราบ่ได้พาย่าน
ย่านได้เล่นกับบ่ได้เนาะพะ <laughs>
คือน้ำ
ย่านเห็นหยังภาษีเราบ่เห็นพาย่านเนาะค่ะ
โอ้ยมื้อนี้จักสิไปไสได้มื้อนี้นะนางบ่ทันเห็นอยู่ย่านได้ไปนอนบ้านอำมาลาอยู่เด้อมื้อนี้เด้อไปหาต่อพกต่อเพลงกันนะเนาะ
อืมจะบ่
หึเอ้าเอ็กซ์ท่าอีกแล้ว
อืมจะเป็นบ่เป็นฮะ
มึงสิเป็น
<laughs>
ปานนี้ว่าให้ไปอั่นแวะลาวนั่นเด้อเดี๋ยวบ่ได้ไปอีกเอื้อยไปสิแห่แต่เช้าอีก
เงินเฮาได้อยู่แค่ใช้
พรุ่งนี้ก็จะแห่ผ้าป่าแต่เช้าแปดโมงเช้า
แค่ใช้
แห่ไส
แห่ บ้านอันนาดูนาจานพุ่นแหละไปนำบ่
ขี่รถวะ
รถแห่แล้ว
วะ
เออ
พารถ
ยันรถยันรถ
พารถ
ไปไปได้บอย
แต่รถ
ฮะ
ถ้าไปก็บ่อยบ่
บอย
ไอ้บอย
สิว่าหยังก็ต้องผ่านบัวก่อนต้องถามบัวก่อน <laughs> สั่นบ่ได้สิว่าหยังบัวก่อนแม่นบ่อืมๆฟ้อนอะฟ้อนอืมเอาไหว้งามๆค่อยฟ้อนบ่เอาไหว้งามๆค่อยฟ้อนอืมอืมอืมโอ้โอ้โอ้เมียยักษ์ยักษ์แก้วเออ
ผ่านรถ
ผ่านบ่
ผ่านผ่าน
บ่มีกระแป้งก็เพราะว่าเอา
นี่
น้องฟ้าบอกผ่านผ่านผ่าน ไม่เอา
สิไปบุญอยู่
โอ้บ่ม่วนเด้ยายเรืองว่ะ
ไปบุญอยู่บ่ ฮะ
ว่าว่าผ่านผ่านน่ะบ่ม่วนเด้เราอ่ะ
ไปบุญ ไปบุญอยู่วะ
<laughs> บ่ได้ขายเหอะบ่ม่วนละ
พาไปบุญอยู่
ถ้าไปบุญอยู่เออก็เลยให้ผ่านบ่
ทุกอย่างจะเข้ม
เออ
ป้าดจะไม่ใหญ่ต่ำยังก็เราก็เลือกแท้
ทำแก้ว
ตามแจ้วยังเป็นชั่วโมงแล้ว
โอ้ยหัวข้าท่านมันจะแหลกวะ
โอ้โห ตามแจ้วหัวข้าแล้วว่ะ
แกบอง
ตามแจ้วบอกนะบอก โอ้ย
ค่ะ
แต่หัวข้าก็ว่าเจ้าหัวข้าเนาะค่ะเจ้าบอก ว่าหากมือตับๆใส่ไผเดี๋ยวนี้ ไปลุงพ่อน่ะ
เอื้อเอื้อเฮ็ดไม่เอื้อ
เฮ็ดใจเอื้อ
อืม
เอาไปยังไปเฮ็ดใจเอื้อบัดนี้
ลง
ฮะ
ลงมา
ลงมา <laughs>
เก็บดี
เอิ้นไผลงมานะ เอิ้นเอื้อนะเอาเอิ้นหาข้าวเห็นล่ะ
โอ้ยโอ้ยเหียตักเหีย
หมู่มัน
อืม
ตาย
หมูเจี๊ยบนั่นแหละเอาเกาล้างให้ในขั้นล้างดิ เกาล้างให้ในร้านราคาเออนั่นแหละมันนั่นแหละเอามือล้วงเข้าไป มือล้วงเข้าไปข้างในผู้เอออย่าเปิดขึ้นล้วงเข้าไปซื่อ
จีเดียด
บ่ได้เกลียดหรอกคันอ๋อคัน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 ดิคันดิคันดิเออเกาไง เกาแห้งๆ
ฮะ
เออเออแต่งเพลง
เออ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 นั่นแหละอ่าแห้งๆอีก
จะไปจะเมื่อหายแล้วค่ะเขาอีก
เออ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  เออ
เจ็บกับบ่เมื่อในเขาท่าอันนั้น เขาเริ่มงามแล้วได้นะนะ
อ่ะ เอาเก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 า เออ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 เกา <laughs> กันดิ
ฮะ
เกาเออ
เริ่มติดลูกตอกลูกติ้งน้ำเลยได้อเขาบอก
เออเกาเกาเกา เกา เออพอ โอ้ย
เจ้าเป็น
เกาเป็นเกาแห้งโพดแห้งโพดเจ็บได้เล็บบ่มีก็ได้เออมันก็มีเล็บอยู่นี่ว่า ป๊าดเล็บก็ยาวเลย คือบ่ได้ทาเล็บเลยเดี๋ยวนี้นะ แม่เวียดบ่ได้เอาอันสีเล็บให้แล้วบ่
บ่
บ่ได้มาบ่ แต่เก่าคือจึงมาให้กันตลอด คือป้าบัวบ่ได้เฮ็ดบ่เดี๋ยวนี้นะ
ปะบัว
อ๋อกูบอกบ่มีเงิน
บ่มีเงิน
อ้ายจะงับไปหยังอีกเลยนะไปทาแต่แต่ป้าบัวน่ะสิเว้าหยังก็ได้ อย่ามา
เอาตังค์ก่อน
เออเอาไปเฮ็ดหยังอีกเลยตั้งนะ มาเร็วๆให้มาดีๆ
บ่แม่น
แม่นเลย
ฮะ
ป้าลุงว่าบ่เห็นนางฟ้าคือบ่เห็นย่างแบบอีกเดียวนี่นะ
ลืม
ลืมเอาลองย่างบ่รู้จักบาท
แก้พื้นที่ย่างแบบให้ป้าลุงเบิ่ง
อันนี้นี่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 
นี่นี่นี่
บอยไปต้องหยังอยู่ล่างกูน่ะ
เหลือ
นั่งเทิงเวทีไปแล้วเฮ้ย
หืม เทิงเวทีนั่นละแก้พื้นที่
โอ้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 ยโอ้ยดึงเข้าไปแล้วไม่ส่งนะคุณน่ะยังจังว่า กระเป๋ากระปีนออกมาอยู่น่ะฮะ
ของขา
ท้องขาด
ทำให้ยังอยู่แบบนี้
เออยังยังอยู่บ่เอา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 ได้เวลายังอืมเอาถ้าจะเอวเลยเด้อบัดนี้พูนอ้าวพอวอร์มกันบ่โอ้ยโอ้ยที่ย่างแบบลูกจิปอนนั่นน่ะ
หัว
เอา
เฮ็ดอะไร
เอา
ก็เฮ็ดอะไร
ย่างแบบลูกจิปอนนี่
นางแบบ
เอาย่างมาสั่นผู้ย่างมาแต่ผู้ย่างมาเด้อย่างสวยๆอ่ะบ่เห็นเด้ย่างใกล้ได้เฮ้ยบ่เห็นฮอดหัวเพราะว่าสูงน่ะ
เห็นบ่
เห็นแล้วแล้วผู้จะไปว่าเอาเอาย่างเร็วย่างดูโอ้ยโอ้ยพูดอะแต่งกีกขายาวแล้วมื้อนี้พูดน่ะพูดอะเออบ่ต้องย่างดอกฟอดเอารถเออ
บ่เห็นบ่เห็นดอก
เออเห็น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 อยู่เห็นอยู่อ่ะฟอดมึงอ่ะ
ไปบุญบ่บัว
เออไปบุญบัว
ไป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  พ่อรถ
ทำไรไปบุญบัว
ชื่อน้ำปันไห
เออเออเออ
เออซื้อน้ำปั้นให้ยายซื้อให้ดอกน้ำปั้นอาจจะแก้ว
วะ
สองแก้ว
ท้องแก้ว
เสี่ยวร้านในซอแก้วไปแน่
เพื่อประบัวน้ำ
บัวน้ำ
เออ
ให้คน
ลุงพ่อเด้
เป็นไทย
ลุงพ่อไปไก่พวกกินกันย่าบ่
วะ
เออเออเออตายบ่ลุงพอ
จักอีหยังจะมาถามตั้งแต่บัวบ่เดี๋ยวนี้นะเฮ้อ
ทุกคนจิโบกินเป็นไทย
เออลุงพ่อบอกกินไข่สิว่ายังก็ถามแต่บัวซะก่อนโอ๊ยมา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 พอแล้วเอามาลาป้าลาลุงเถอะ
ไปบุญเฮ
เออไปบุญแห้งเด้
อืมจ้างจ้าง
เอามามาพี่น้องคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อจ้าอาเป็ดน้องฟ้ามื้อนี้เนาะมื้อนี้มาในเวียกในงานอยู่เด้อมื้อนี้เด้อบ่ได้มาเล่นซื่อๆเด้อเนาะเขาสิจ้างไปเอาเขาสิพาไปเอาบุญเขาว่าแม่นบ่
หนึ่ง โดย
เขาบ่ได้ตัวแต่ว่า
บ่ตัวดอก
เออบ่ตัวดอกเนาะ <laughs>
ถ้าไอ้บ่ก้นบัว
เออถ่ายบ่อยก้อยบ่อยเข้าเมียนอะคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่เลยเด้อพี่น้องเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเจ๊เจี๊ยบในเด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้เจ๊เจี๊ยบนะคะแล้วก็น้องฟ้าเนาะไปแล้วจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจุ๊บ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 โอ้
จ้า ดีจ้า บ๊ายบาย